หายว่ะ ตีคอกชะโดนครับ มันไม่ออก เกือบไปอยู่ขึ้นป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอย่างนี้
อืม
มันไม่ออกมันออกมันกัดมันไม่ออก เอาให้มันออก ออกแล้วออกแล้ว โดนไหมเนี่ย โอ้ โบโบ ไอ้บอกแล้วโดนไหมเนี่ยแหละ โดนไหมเนี่ยแหละ มันนี่ โอ้ยติดกอไม้ว่ะ
ไหลลุ่นปุ๊ดลงไปเลย
สวยไหมสับ ไม้ ยกเลยโอ้ยเดี๋ยวคันหัก
<laughs> ยกเลย <laughs> บอกใครยก <laughs> ปาด
หลายไหม
ปืด
แม่คอกชะโดครับผม กัดดูมากคอกหาล้อตีตีสั่งสอนเฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะปล่อย นี่ครับ กระปอมเอของน้าเป็นหนึ่ง โอเคครับผมสุดยอดมากครับโด โอเคเราชนะแล้วลูกมันอยู่งี้ปัดพอแล้วเอาโหลซุ่มมา มันเกิดอีกแล้ว โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ ดูที่หายกล้องนี้
ทำอะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกอยู่ไหน
อืม
ไอหาลูกเจ้า โอ้ลายสวยเลยดูดิ
ตก
น้ำมันสวยเห็นไหม
ตกกูแล้วก็ปล่อยกู <laughs>
โอเคครับผม สุดยอดกระปอมเอครับผม ลูกมันอยู่ที่เดิมเลย แต่ตัวนี้ใหญ่กว่าว่ะ ออกแล้วออกออกแล้ว นั่นนั่น โอ้ย กระเด็นเลย มันดุเว้ย มันดุมันดุ คู่มันยังไม่เข้าเลยนะ อุ้ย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 ไอ้ปลาเดียว ปลาเดียว ปลาเดียวปลาเดียว ปลาช่อนบอกวะ อุ้ยดู ปลาเดียว นี่ตัวนี้ต้องเอา ตีลูกคอกอยู่ปลาเดียวกัดเฉยเลย โอ้โห ตีคอกอยู่ปลาเดียวกัดครับ
ลูกมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ปลาเดียวมันวิ่งมันวิ่งสอดมาเลย
ปลาไม่อ้ามือคนคีบก็สั่น
ตัวนี้เป็นปลาเดี่ยวครับตัวนี้ต้องเอา ตีลูกคอกอยู่แม่คอกกำลังกัดเลยปลาเดี่ยวปลาเดี่ยวเข้ามาชาร์จเฉยเลยเนี่ยครับ ไซโล โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ากระปอมเอ หมอกหมานมาก โอเคครับผมสุดยอดมากครับโหลตีตื้อแม่คอกชะโดต่อเนี่ยยังขึ้นน้ำอยู่เลยโอเคครับผม สุดยอดครับถ่ายรูปครับผม ถ่ายรูปถ่ายรูป